เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพสามเณรนนท์ ศิษย์ครูบามหาเถร วัดสูงเม่น วันนี้จะมาเผยแพร่คำศัพท์คำว่าพระพุทธเจ้า ในภาษาอังกฤษและภาษาล้านนาดังนี้ พระพุทธเจ้า แปลว่า Buddha ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ Buddha ลองอีกครั้ง Buddha แปลว่า พระพุทธเจ้า เช่น I love Buddha แปลว่า ลองอีกครั้งนะครับ I love Buddha แปลว่า ฉันรักพระพุทธเจ้า ส่วนภาษาล้านนานั้น พระพุทธเจ้า แปลว่า พระเจ้า ลองอีกครั้งนะครับ พระเจ้า ลองอีกครั้งนะครับ พระเจ้า เช่น เฮานับถือพระเจ้า ลองอีกครั้งนะครับ เฮานับถือพระเจ้า แปลว่าเรานับถือพระพุทธเจ้า สำหรับวันนี้ผมเผยแพร่เพียงแค่นี้ คำศัพท์ต่อไป ขอให้ติดตามชมอีกครับ จากเณรนนท์ ศิษย์ครูบามหาเถร วัดสูงเม่น อายุ วัณโณ สุขัง พลัง